เอาวันนี้ Nong_Walter มาเล่นเกมอะไรคะ เจอกับ Nong_Walter อีกแล้วนะคะ วันนี้ Nong_Walter จะมาเล่นเกม Dragon อะไรเนี่ย <laughs> เกมมังกร เกมมังกร Dragon อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เราเข้าไปดูเลย อันนี้ Nong_Walter เล่นไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมคะ เล่นไปแล้วหนึ่งรอบ มันจะเป็นเหมือนเกมทำฟาร์มเนาะ เกมต่อสู้อ่ะ เราก็เลี้ยง
เรามันต้องมีแบบนี้อยู่
แล้ว
แต่นี่ก็ฟักไข่อยู่
แล้วเราก็อะไรนะ เลี้ยงมังกรใช่ป่ะ เลี้ยงมังกรจริงๆแล้ว อันนี้มันไปสู้กับเพื่อนได้ด้วยนะ
โอ้โห
แต่ตอนนี้เรายังสู้ไม่ได้ เราต้องเก็บเงินก่อน เก็บเงินสร้างฐานก่อนใช่ป่ะ
เราต้องเข้าไปอะไรนี้
ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บเงินสร้างฐานก่อนให้ได้เยอะๆก่อนเนาะ เก็บเหรียญเร็ว Nong_Walter เก็บเหรียญเร็ว เก็บเหรียญทอง อันนี้เครื่องหมายคำถามให้ทำอะไรดูซิกดดูซิ ไม่อันนี้เพิ่งอัปเดตเนาะให้เรามีตังค์เยอะๆก่อนเราค่อยอัปเดต ฟักไข่เลย ไปเลย
เป่า
โอ้เราไม่ยังมีไม่ถึงเรามีแค่29เรายังอัพไม่ได้ อันนี้ให้ทำอะไรคะ ดาวให้ทำอะไรไหนดูซิ ว้าว เจ้าได้เลเวล5แล้ว โอเค รับเลย รับโซเอ๊ ใช่ ไม่ วอเตอร์ครับ เวลามันเด้งข้อความขึ้นมา Nong_Walter ต้องหยุดอ่านก่อนนะครับ ไม่ใช่กดมั่วๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเล่นไม่ได้เข้าใจไหมครับ ดาวนี่ให้ทำอะไร เอ๊ะถ้ำดินลาเวล1เย่ อันนี้ แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกนะ อันนี้มันเป็นด่าน เอ้ย มันเป็นเกมเลี้ยงมังกร นี่เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูซิว่าเรามี นี่มันจะเป็นเกาะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อน
นี่เพื่อนๆดู
นะ
นี่มีมังกรใหญ่ตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหม เดี๋ยวอย่าเพิ่ง แล้วก็ให้เพื่อนๆดูเกาะก่อนนี่มีเกาะข้างๆด้วย แล้วก็ตรงนี้มีอะไร
แล้วก็
ตรงนี้ก็เป็นเกาะเหมือนกัน โอ้โหเรามีฐานทัพเพียบเลยดูสิ
พอปุ๊บ
โอ้โห
มัน
ใหญ่มากเลย
แล้ว ก็ อันนี้บ้านผีสิง
เหรอ
ส่วนนี้
อันนี้สนามเด็กเล่น อู้น่าเล่นจังเลยอะ
ไม่ รถไฟ
โอ้มีรถไฟด้วย ดูสิ เพื่อนๆดู โอ้โห นี่ เดี๋ยวเราก็ค่อยขยับขยายมาใช่ไหม ตอนนี้เรายังมาไม่ได้ใช่ไหมคะ เรามาได้หรือยังไหนดูสิ เจ้าต้องมีข้าวโพด ต้องมีผีขั้วโลกก่อน อ๋อ เราต้องทำผีขั้วโลกก่อน เราถึงจะไปได้ ต้องทำยังไงอะ เจ้าต้องมี สวนสงบเงียบก่อน อ๋อ โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะ แต่ว่าเรายังไปไม่ได้ เราต้องแบบ ค่อยๆเล่นไปทีละด่าน ทีละด่านใช่ไหมคะ ดูสิ โอ้โห ดูเพื่อนๆดูเห็นไหมโอ้โหมันน่าเล่นมากเลยนะเนี่ย
โตแล้ว
หมดก็หมดสิลูก กินขนม ว้ายนี่มีเกาะเต่าด้วย เกาะนี่เป็นรูปเต่า <laughs> นี่อันนี้ให้เพื่อนๆดูอ่ะแล้วเราจะกลับมาที่ของเรานี่ เรากลับมาด่านของเราก่อนเราเก็บเงินก่อน อันนี้อะไรควันขึ้นเชียว นี่เห็นไหมตอนนี้เรามีไดโนเสาร์กี่ตัว3ตัว เราก็ต้องเล่นเก็บเงินแล้วก็ ผ่านไปให้ได้ทีละด่านทีละด่านทีละด่านก่อนเนาะ
ห้าตัว
อ่ะตอนนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ
สี่ตัวว่าสี่ตัว
เหรอ อุ้ยไม่มีอันนี้เราให้เขาให้ทำอะไรซื้อกระสอบ40 50โอ้อันนี้มีอันนี้ด้วยมีโอ้โหอันนี้คืออุปกรณ์ใช่ไหม
แล้วก็
อุปกรณ์ให้ซื้อ
อันนี้ก็จะสู้กัน
ใช่เราซื้อไหมนี่ซื้อไหม ไปซิลุ้นมังกร9ครั้งเย้ให้อาหารมังกรก่อน
ซื้อ
นี่ให้อาหารมังกรเลย งำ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 ให้อาหาร10หน่วย
เอาหมดยัง
หมดแล้วเหรอ
ใช่
หมดแล้วเหรอซื้อสิซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม โอ้45ไม่พอเอาแค่นี้ก่อนนี่ เอาอันนี้ก่อน
นี่ก็ไม่ได้
ได้ตกลงนี่อาหาร 2,000 หน่วย เย้ได้แล้วแล้วเราก็ไปให้อาหารมังกร เย้อย่าให้เยอะนะเดี๋ยวอาหารหมดครบยังครบยัง โอเคพอแล้วพอก่อนพอยัง อ่ะให้อีกให้มันถึงเลเวล5ให้มันเต็มแล้วทีนี้เราก็ออกไปก่อนเดี๋ยวอาหารมันจะหมดเราต้องเอาไว้ให้มังกรตัวอื่นกินด้วยโอเค go พอยัง
เอาในที่เราอ่ะ
ก็นี่ไงที่เรานี่ที่เราอยู่นี่ค่ะนี่เรามาเก็บเหรียญเร็วเก็บเหรียญเก็บไข่
ไม่เคยอยากเล่นต่อสู้กัน
ต่อสู้หนูยังสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ต่อสู้สู้กับใครเนี่ยฟุนนี่ ชาลาเมนเดอร์ควันโจมตีทีมของคู่ต่อสู้หนูสู้เขาไม่ได้หรอลูกหนูยังเล่นเบาๆก่อนเดี๋ยวเก็บได้เก็บมังกรไปเรื่อยๆก่อนเห็นไหมเขามังกรเห็นไหมมังกรตัวสีดำเนี่ยเล่นเก่ง หนูสู้เขาไม่ได้แน่นอน
แม่ตัวนี้สู้ได้ใช่
ตัวนี้เขาก็เก่งเห็นไหมเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนเลย
ตัวนี้เต้นก็เก่งตัวนี้ก็เก่งตัวนี้ก็เก่งเหรอ
ใช่ใช่ของคนอื่นนะไม่ใช่ของวอเตอร์นะเราสู้เขาไม่ได้เราต้องเก็บก่อน เราต้องเก็บก่อนนี่บ้านเราอยู่ไหนทีนี้ เกาะเราอยู่ไหนอะเย้ยกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านเร็ว ไหนกลับบ้านเราอะ บ้านเราอยู่ไหนบ้านเราอยู่นี่เย้กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนี่มีอะไรให้ทำบ้างบ้านเรามีอะไรทำบ้าง ทำพิเศษ30วัน โอ้ส่วนมากจะมีของขายเยอะมากเลยนะ ถ้าน้องๆเล่นต้องมีผู้ปกครองเล่นด้วยนะคะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะกดซื้อของ
ใช่
มั่วเลยนะคะ
พอมีผู้ปกครองอ่ะ
ใช่ไหมคะ
พอมีผู้ปกครองกดไม่มั่ว
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้เรามีมังกรกี่ตัวคะ
สี่ตัว
ไหนสี่ตัว
นี่หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่แล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหฟักไข่ยังฟักไข่เสร็จยัง
มันมีสี่
ฟรีอันนี้ฟรีอะไรฟรี ต้องปลดล็อก อะไรเนี่ยต้องปลดล็อกมนตราก่อน ดูวิดีโอโฆษณาก็ยังได้เลยนี่เราดูวิดีโอโฆษณาเอาของก็ได้นี่เห็นไหม เย้
เอา
นี่ไงเราก็ดูโฆษณาหนึ่งรอบแล้วเราก็จะได้ของขวัญ
ใช่
เฮ้ยชัว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหสู้รบ ว้า ขี้มูกไหลเยอะมากเลย Nong_Walter เป็นหวัดแม่บอกแล้วว่าอย่ากินน้ำเย็นที่โรงเรียนเข้าใจไหมคะ โอเค
ว้า
อ่ะกลับมาแล้วเย้เราหมุนหมุน เย้หมุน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 ลอตโต้ได้อะไรนะได้เพชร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 โอ้โห
แต่ อยากได้ตังค์
ได้อะไรเนี่ย ได้อะไรนะ ได้อะไรหมุนอีกเหรอ หมุนเยอะจังอะ
สองรอบ
ได้เพชรได้เพชรเย้ ได้
วัน
หนึ่งเพชร โอเคพอแล้ว
อุ้ย
อันนี้คืออะไร วัตถุดิบไหนดูสิ
อ่ะตุย
อันนี้อะไรมีเก็บเหรียญค่ะเย้เลเวลมังกร นี่อะไรคะอ๋อนี่ให้อัพอันนี้เลเวลมังกรอ่ะใส่เข้าไป มังกรกินแล้วเย้กินอีกป้อนอาหารมังกรเพื่ออัพให้มันตัวใหญ่ๆเราก็จะกิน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 
ไม่ได้ตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ไงมันก็ใหญ่มันก็จะมีพลังเยอะๆโอ
มันก็จะสู้กับ
้อาหาร20หน่วยเลย
คนได้อ่ะ
มันก็จะสู้กับคนอื่นได้ไงเราก็ต้องเลี้ยงให้มันแข็งแรงก่อน
แต่ใหญ่ขึ้นยัง
จะใหญ่ขึ้นยังพอก่อน
พอแล้ว
พอแล้วโอเค ทำหลุมเลเวล1ความจุ1เก็บเย่เก็บเหรียญเย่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  เก็บเหรียญได้เห็นไหมเราก็ต้องเก็บเหรียญเก็บแล้วไหนมีอะไรให้ทำอีกไหม
ใช่
โอ้โห
ถ้าได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็ต่อสู้กับคนอื่นได้คนอื่นไม่ชนะ
ใช่ใช่ ต้องรอให้เก่งๆก่อนนะคะ โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เราต้องไปเลี้ยงมังกรให้ตัวใหญ่ๆนะคะ ถ้าคนไหนสนใจก็โหลดมาเล่นได้เลยนะคะ
ใช
แต่ว่าต้องให้ผู้ปกครองเล่นด้วยนะ
่
เพราะว่าเกมนี้มันขายของเยอะมากเล
ถ้าโตขึ้นเล่นเป็นได้
ย ใช่ โอเค ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เพีย เล่นเกมนี้ได้เหมือน ROV
ใช่ โอเค ลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบ Nong_Walter อย่าลืม
ตอนที่ยังไม่ถ่ายวิดีโออ่ะวอเตอร์สู้กับคนอื่นได้
เหรอ
ใช่
โอเค ถ้าชอบ Nong_Walter อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกับวอเตอร์ด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบาย